กิจกรรมความเพียรไหว้ครู 68 วันที่ 8 กุมภา 2568 ครั้งที่ 36 วันที่ 2 บทที่ 8 บทสวดธรรมจักรกัปปนวัตสูตร Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavatā bhagavā bārāṇasiyaṃ viharati isipatane migadāye. Tatra kho bhagavā pañcavaggiye bhikkhū āmantesi. Dveme bhikkhave antā pabbajitena na sevitabbā. Yo cāyaṃ kāmesu kāmasukhallikānuyogo hīno gammo pothujjaniko anariyo anatthasañhito, yo cāyaṃ attakilamathānuyogo dukkho anariyo anatthasañhito. Ete te bhikkhave ubho ante anupagamma majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Katamā ca sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati? Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Ayaṃ kho sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhaṃ ariyasaccaṃ: jātipi dukkhā, jarāpi dukkhā, maraṇampi dukkhaṃ, sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāpi dukkhā, appiyehi sampayogo dukkho, piyehi vippayogo dukkho, yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ, saṅkhittena pañcasatthānagāthā dukkhā. Idaṃ kho ปานาภิกขเวทุกขาสมุทโยอริยสัจจัญญาตัน หาโพนาภาวิกานันทิอาคาสหกตาตาตตาปนันทินี เตยะทิทังกามาตัณหาภวตัณหา วิภวตัณหาอิทังโขปานาภิกข เวทุกขานิโรโทอริยสัจจังโยตันสาเยวตัณหายะเอ อาเสสาวิคา นิโรโทจาโกปานิสักโข มุตติกนายโถอิทังโขปนาภิกขเวทุกขานิโรยาคมีนีปฏิปภาอริยสัจจัง อายาเมวะอริโยอัตติโกมะโขเสยะทิทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโป สัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมายาโมสัมมาสติ สัมมาสมาธิอิทังทุกขังอริยสัจจังเมภิกขเวปุเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทาปฏิญาณังอุทาปฏิปัญญาอุทาปฏิวิชาอุทาปฏิอาโลโกอุทาปฏิตังโขปานีตังทุกขะอริยสัจจังปริญญาเยนติเมภิกขเวปุเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทาปฏิญาณังอุทาปฏิปัญญาอุทาปฏิวิชาอุทาปฏิอาโลโกทิตังโข ปานีตังทุกขาอริยสัจจังปริญญาตันติเมภิกขเวปุเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทาปฏิญาณังอุทาปฏิปัญญาอุทาปฏิวิชาอุทาปฏิอาโลโกอุทาปฏิอิทัง ทุกขาสมุทโยอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทาปฏิญาณังอุทาปฏิปัญญาอุทาปฏิวิชาอุทาปฏิอาโลโกอุทาปฏิตังโขปานีตัง ทุกขาสมุทโยอริยสัจจังปา อันทันติเมภิกขเวปุเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทาปฏิญาณังอุทาปฏิปัญญาอุทาปฏิวิชาอุทาปฏิอาโลโกทิตังโขปานีตังทุกขาสมุทโยอริยสัจจังปาอินันติเมภิกขเวปุเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทาปฏิญาณังอุทาปฏิปัญญาอุทาปฏิวิชาอุทาปฏิอาโลโกอุทาปฏิอิทัง ทุกขานิโรโทอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทาปฏิญาณังอุทาปฏิปัญญาอุทาปฏิวิชาอุทาปฏิอาโลโกอุทาปฏิตังโข ปานีทังทุกขานิโรโทอริยสัจจังสันติกาติเมภิกขเวปุเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทาปฏิญาณังอุทาปฏิปัญญาอุทาปฏิวิชาอุทาปฏิอาโลโกอุทาปฏิตังโข ปานีทังทุกขานิโรโทอริยสัจจังสันติติเมภิกขเวปุเพ อนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชาอุทปฏิอาโลโกอุทปฏิอิทังทุกขานิโรโธ อามีนีปฏิปภาริยสัจจันเตมิขเวปุเพ อนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชา อุทปฏิอาโลโกอุทปฏิตังโขปานิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปภาริยสัจจังเปภาเวตันพิอันติเมภิกขเวปุเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชาอุทปฏิอาโลโก อุทปฏิตังโขปานิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาริยสัจจังวาวิตันติเมภิกขเวปุเพอนานุสุเตสุจักขุงอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชาอุทปฏิอาโลโกอุทปฏิยาวะกีวันจะเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุ เอวันติปริวัตตตวาสกายังยถาตูทังญาณทัสนังนาสุวิสุทธังโหสิเนวตาวหัง ภิกขเวสเทวเกโลเกธรรมเกธรรมเกตาสมานานิยาวสายาสเทวมานุสายาอนุตตรังสัมมาสัมโพธิอภิสัมพุทโธปัญญาสิง ยโตจะโคเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจ สุเอวันติปริวัตตังทวสากรังยถาภูตังญาณทัสนัง สุวิสุทธังโหสิอัฏฐหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมเกสมมเกสหสมานิจาวชาตเทมานุสายาอนุตังสัมมาสัมโพธิอภิสัมพุทโธปจายสิงญาสนาปดาเวทนังสุตาปฏิ อากุปาเมวิมุตติยนามติมาสตินันทิธานิปุนภวิโอติอิทาวโหจะภควตาอัตมนาปจาวคียะภิกขุภควโตอาสิตังอตินาตอิตามจิปนะ เวยากาลนาสีวิยามเนอายันมโตโกทัญญสะวิรัตังวิรัตมังพมะจักขุมุทาบันติ ยากันจิสุสมุทยะธรรมังสัมพันตังนิโรธามันติภวติเตจะภควตาธัมมจักเกกุมภาเทวาตามนุสาเวสุงเอตัมภควตาบาลานสยังอิติปตเนมิกตเยอนุตตรังธัมมจักกังภวติตัง อัมปาติวติยังสามาเนนะวาพามะเนวะ เทวนาวามะเลเนวัมมะคุณาวาสเกจิวาโลกัมมันติกุมภนังเทวนังสัตตวาจตุมามหาราชิกาเทวาสตรุณาเวสุงจตุมหาราช กานังเทวนังตตตุวาตาวาติสาเทวาตตุนาเวสุงตวาติสานังเทวนังตตุวายมาเทวาตตุนาเวสุงยมนังเทวนังตตุวาสุตาเทวาตตุนาเวสุงตุสิตานังเทวนังตตุวานิมานรติเทวาตตุนาเวสุงนิมานรตินัง เทวนังตตุตังมตตินังตตติเทวาตตนุนาเวสุง ปรานิมิตตตวาวตินังเทวาตตุวา ตวามานิกาเทวาตตุนาเวสุงเอตัมภควตาปรัสยังอิตปตเนภิกขเยอนุตตรังสมตกังปวติตัง อัมปวติตังสมเนนะวาภุนาเนนะวาเทวะนะ วามาเลนะวาภุมนุนาวาเกนะจิวาโลกังวิติอิหันเตนะชนะตเตนะมุหุเตนะยาวะปัมมโลกาโต สัตโตอัมพุคันคันเจียยะจัตตตาติโตโลกาตุสังกัมปีสัมปะคัมปีสัมปเวทิอัปโนจโลกาโอภาโสโลเกปะอโหสีจติตเววะเทวนังเทวานุภาวะอัตโขภควตาอุทนังอุทเนสีอายสีภวโกโกทัญโยอัญญาสิวตังโกโกทัญโยติยังยะสปโตโกทัญญันสายัญญาโกทัญโยเทวะมานะอาโหสีติ